สมปองเปิดใจถึงบุ๋มปนัดดา ล่าสุดที่สมปองได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการแซะคุยแคะแกะเกาเมาท์อีกมุมเปิดใจแบบหมดเปลือกเคลียร์กันแบบชัดๆต่อหน้าบุ๋มพิธีกรดำเนินรายการอีกเรื่องหนึ่งที่หลังจากที่เราเป็นพระมาเกือบทั้งชีวิตแล้วเพิ่งสึกออกมาเป็นฆราวาสและหลังจากที่สึกออกมากระแสข่าวออกมาเยอะมากที่นอกเหนือจากงานก็มีอีกหลายมุมมองของกระแสข่าวที่ออกมาว่าอันนี้ไม่เหมาะสมอันนี้ก็ไม่งามอาจจะเพราะคือยึดติดภาพด้วยหรือเขาอาจจะช็อกกับภาพพูดตรงๆว่าใจอาจจะยังปรับไม่ทันอย่างเช่นนั่งตักกันเฮฮาคำพูดที่ดูรุนแรงซึ่งจากภาพข่าวที่ออกมาเราเห็นแล้วเรารู้สึกอย่างไรบ้างที่สมปองเผยว่าก็รู้สึกแย่ๆหลายๆอย่างรู้สึกแย่รู้สึกผิดรู้สึกไม่ดีแต่ก็น้อมรับในคำติที่พี่บุ๋มได้สอนคนที่ไม่มีสติเพราะในวันที่เราเผลอสติไปเราก็มีพี่บุ๋มมีลูกเพจพี่คนที่รักเราคอยปกป้องเราเตือนเรามาตลอดก็น้อมรับปฏิบัติตอนนี้ผมไม่ใกล้ผู้หญิงผมไม่โดนตัวผู้หญิงแต่เขาพุ่งมาโดนตัวผมผมไม่ว่าจะไว้ไหนอาจจะห้ามไม่ได้แต่ทุกอย่างผมก็พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขการที่พี่บุ๋มบอกในไลฟ์ว่าสติหลายๆอย่างอย่างสามีพี่ยิงปืนแม่นนะซึ่งผมพูดตรงๆนะครับผมไม่เคยคิดเรื่องเซ็กกับพี่บุ๋มเลยเพราะผมนับถือเป็นพี่สาวที่เก่งที่ฉลาดที่มีจิตอาสาแต่ว่าเมื่อมันมีข่าวออกไปมันก็เพื่อให้เป็นข่าวผมว่าผมชอบวงการบันเทิงตรงนี้แหละสนุกดีครับที่ทำให้ไม่มีอะไรแต่มีอะไรได้สนุกดีครับเรียกได้ว่าช่วงนี้กระแสมาแรงมากจริงๆที่สมปองปังไม่ไหวขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ